นี่ค่ะคืองวดที่แล้วของอาจารย์ดีเนาะ ให้มาเจ๊แดงก็ลงคลิปไป นี่ค่ะ หวยอาจารย์ดีสิเป็นหน้าตานี่เพิ่นสิเขียนมาจั่งซี้ในอันนั้นแต่ว่าเจ๊แดงคัดลอกออกมาให้ท่านผู้ชมนะ เอ้า ว้ายเพิ่งจะเห็นเด้ค่ะนี่ ถ้าเบิ้ลห้าห้าเจ็ดสองสี่สองไป ถือว่าทั้งสามแล้ววะ โอ้ย โอ้ยแต่แม่นบ่เบิ่งเนาะ สวัสดีค่ะ ต่อต่อค่ะ ตามคำสัญญา ลงคลิปเซียนหนองคายไปแล้วก็มาตามด้วยหวยอาจารย์ดี เดี๋ยวจะโดนว่าเนาะค่ะดองไว้โดนเดี๋ยวจะโดนว่า หวยอาจารย์ดีมันก็ส่งมาให้แต่หลังจากวันหวยออกเลยค่ะ ส่งมาให้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด พักผ่อนสะก่อนเนาะค่ะเนาะอย่าฟ้าวเอาไรเถาะบัดนี้ไปตามปู่จอมปลวกก่อน <laughs> มาใส่เบิ่งใส่กัน โอ้ยก็ดังระเบิดระเบิดกักกระดอกกระเดี่ยเจ็ดสองเนาะค่ะ ดังอยู่นำปากเฮานี่ล่ะ ปากเฮาพาเว้ามันก็ดังไปนำคนก็ได้ยินคนก็เขาก็ซื้อที่จริงว่าแม่นดังมาจาก ไอ้ ไอ้เซียนไก่พ่อไก่ พ่อไก่น่ะเจ๊แดงไปถามหยังเลขมันเบิดแล้ว บัดนี้ไปถามเลขมันมา พอดีมาตรงกัน กับเลขเจ๊แดง เออลงคลิปไปแล้วเจ๊แดงเลยไปไปหาปู่จอมปลวกนั้นมาตรงกันอีกบัดนี้สายแต่ละสายเข้ามาบัดนี้ ตรงกันอีก โอ้ยเนาะท่านผู้ชม ตรงกัน เอาเข้าเด้อคันคันเจ็ดสองมากๆเจ๊แดงน่าจะว่าเจ็ดเจ็ดมานะเจ็ดมาแห้งอ่ะงวดที่แล้วน่ะ สามมาแห้งจะเลยเกิน สามเขาเจ้าก็วิจารณ์ว่ามาสามบนสามล่างบางอาจารย์เนาะบางอาจารย์ก็ว่าแปดบนแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ตัวเดียวกับแปดสามนั่นตัวคิดว่าก็ไปเหมาหลอกบัดนี้โค้งสุดท้ายมาแปดสี่หวยไม่มีที่มามาแปดสี่พาบ่จังสันก็สิบ่เสียเงินหลายดอกค่ะ <laughs> มาใส่แปดสี่นะ ก็แปดสามอีกบัดนี้ โอ้ยบัดนี้ สามน่ะสังเกตบ่ค่ะท่านผู้ชม สามนั่น สามสามหนึ่ง ห้า แปดสาม จั่งใดเขาสิเอาสามสามมากินเฮาค่ะ นะสามสามมากินเฮาแน่นอน แต่ว่ามันบังเอิญมันมันไม่มา เนี่ยในความคิดของเจ๊แดงนี่นี่สามสิหยังสิเอาลง หมุนลงตั้งสี่โตแม่นบ่ ที่กินเฮาคักๆอ่างวดนี้มันสิกินเฮาตัวใด อืมเจ็ดมาแห้งอย่าลืมเจ็ดเจ็ด <laughs> เจ็ดสองอย่าลืมว่าเจ็ดสองจังบ่ทันซื้อดอกว่าคือสิบ่อั้นดอกเจ้ามือนั่นนะเจ็ดเจ็ดนั่นนะ ถ้ามาแห้งเนาะ คัน อื้อหือคิดว่าอยู่ คันเจ็ดมาแรงก็น่าสิเป็นเจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง บ่เจ็ดสองก็ใกล้เคียงเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเป็นซั้นล่ะ จินเจ็ดสองเจ็ดสี่หลายเถอะออกเจ็ดห้าก็ว่าบ่ได้ เจ็ดห้าสองนี่ ดังระเบิดระเบ้อมันอาจสิปีนเผามาเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าก็ได้ค่ะหรือจะเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้นะคะเนาะ ของบ่มีฮากมันออกได้เบิดมาเว้าเรื่องกลุ่มของเราเจ๊แดงก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อว่า ท่านสิบ่ได้มาถามเจ๊แดงมากมายอยากได้กลุ่มคือหวยปู่ไม่อยากดังกับหวยไม่มีที่มาน่ะ เข้าไปโลดเพราะว่าบางทีเจ๊แดงก็บ่ได้ไลฟ์สดทางเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆบ่มีเวลาเจ๊แดงก็บ่ค่อยสบายเนาะ ก็เลยให้แอดมินทำงานดึงคนเข้ากลุ่มให้ เออวางโครงการว่าเอากาแฟของดีๆให้ท่านผู้ชมเพื่อแลก เอาแลกบ่ได้ว่าเสียเข้ามาบางคนน่ะเสียเข้าซื่อๆนะค่ะสองเก้าเก้า สามเก้าเก้า หก หกร้อย ห้าร้อยน่ะมีมีเยอะกว่าเราอีกมากมายเออเข้าซื่อๆนี่เสียเงินเข้าไปแล้วแล้วนี่อันนี้ท่านเสียเงินเข้ามาเพื่อแลกกับตัวเลขที่กลั่นกรองแล้วที่เอาอาจารย์แน่นอนแล้วเข้าไปให้ ใน YouTube ก็แน่นอนค่ะแต่ท่านไม่ได้ดูบททุกคลิปท่านจะพลาดโอกาสนะคะเนาะ ท่านบ่ได้เบิ่งอีแดงเบิดทุกคลิปแน่นอนเจ๊แดงเว้าอีหยังบอกอีหยังไปท่านบ่เห็นเลยนะคะเอ่อเพราะว่าหวยไม่มีที่มาเจ๊แดงก็ไม่ได้พูดทุกคลิป แล้วก็ไม่ได้ตั้งชื่อว่า ไอ้หวยไม่มีที่มาด้วยอย่างหวยปู่ไม่อยากดังเจ๊แดงก็บอกตลอดแต่ว่าไม่ได้ขึ้นหัวข้อว่าปู่ ไอ้ไม่อยากดังหรือว่าปู่อีอันนั้นอันนี้เจ๊แดงจะบ่ขึ้นเนาะอย่างหวยปู่อย่างทำบุญพุทธรักษาน่ะ เจ๊แดงบอกตรงๆค่ะแต่ไม่มีคนเข้าไปดูในในคลิปที่เจ๊แดงทำบุญเลยถ้าคุณดูในคลิปเจ๊แดงคุณจะเห็นเจ๊แดงนี่แจกแจกแจกเลขให้ ท่านผู้ชมอยู่มา สามแปดสี่สามแปดสี่เจ๊แดงก็เขียนให้เลยสามแปดสี่สามแจกแม่วัดเบิดย่างไปเด้อเจ๊แดงตัดใส่กระเป๋าเต็มกระเป๋าข้างหนึ่งไปแจกคนเบิดเลยสามแปดสี่สามแปดสี่ไปแจกเบิดเลยสามแปดสี่กับแปดสี่เก้าหกสองตัวนี้แค่นั้นเนาะ ก็ตัดไปแจกเพิ่นแล้วก็สุดท้ายเจ๊แดงก็ขึ้นให้หน้าจอเต็มเต็มเลยสามแปดสี่นั่นน่ะ บ่มีคนเบิ่งพอหมื่นค่ะ สามพันสี่พัน เจ๊แดงเข้าไปทำบุญ <laughs> แต่เอาหวยเข้าไปให้คนไม่มีบุญวาสนาก็จะไม่เห็นค่ะคนมีบุญที่เขาไปฟังเทศน์ฟังธรรมจบจะได้ตัวเลขนะตรงนั้นแล้วก็ขึ้นรับ ขึ้นรับไอ้ใบประกาศเกียรติบัตรน่ะ เจ๊แดงก็ประกาศบนเวทีว่าสามแปดสี่ ถ้า ถ้าเจ๊แดงบ่ลงหัวข้อว่าประกาศสามตัวบนเวทีท่านผู้ชมก็สิบ่เข้าไปเบิ่งเออ ก็ก็เลยรู้กันนะก็เลยรู้กันว่าให้หวย ที่จริงเจ๊แดงก็บ่อยากขึ้นตัวนั่นดอกแต่ก็ย้านท่านผู้ชมบ่นั่นเห็นเจ๊แดงว่า ประกาศคุณงามความดีให้คนเห็นแหน่ก็เลยขึ้นหัวข้อตัวเลขก็เลยประกาศใส่เครื่องชาวบ้านก็เฮจนถูกเบิดหมู่บ้านกันผู้ใดซื้อ ผู้ใดบ่ซื้อกลับหกประตูนั่นเสียใจนำเด้อค่ะเสียใจด้วย ดีใจกับท่านที่ถูกเนาะค่ะดวงอีหลีเพิ่นว่าคนเฮาโอ้ยแค่สามตัวนึงก็บ่กลับเพิ่นว่า อืม เอาเอาเข้ากลุ่มให้กาแฟไปกินพร้อมเด้อค่ะให้กาแฟไปกินพร้อมสามร้อยเก้าสิบเก้า กาแฟห่อนี้สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะท่านจะได้สักใจอีกเสียเงินเข้ากลุ่มแล้วยังได้กินกาแฟอีกนะนะ สิเต็มแล้วเด้อขอบอกค่ะห้าร้อยคนนี่จะเต็มแล้วนะ เออจะเต็มแล้วรีบๆน่าจะบ่เกินมือ มือนี้มืออื่นนะ น่าสิบ่เกิน ครีมนี่ก็ สั่งเข้ามาได้ค่ะ สั่งเข้ามาได้เจ๊แดงมีโปรกาแฟอย่างนั้นผู้ชมกินซื่อๆดอกเนาะ นะคือโปรกาแฟอยากให้ท่านผู้ชมได้กินดีด้วยที่จริงเอาไว้นี่ก็บ่เน่าเพราะว่าเจ๊แดงไปวัดใดเจ๊แดงก็ไปถวายทุกวัดทุกวัดเจ้าของก็กินเวลาไปวัดก็ไป ให้ครูบาอาจารย์ได้กินเนาะ เอา มาเบิ่งหวยปู่อาจารย์ดีนำกันงวดนี้สิให้ตัวใด <laughs> ที่เจ๊แดงเว้าไว้แล้วมันบ่คักคือตาท่านผู้ชมเห็นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะคืองวดที่แล้วของอาจารย์ดีเนาะ ให้มาเจ๊แดงก็ลงคลิปไป นี่ค่ะ หวยอาจารย์ดีสิเป็นหน้าตานี่เพิ่นสิเขียนมาจังซี่ ในอันนั้นแต่ว่าเจ๊แดงคัดลอกออกมาให้ท่านผู้ชม นะ เอ้า ว้ายเพิ่งจะเห็นเด้ค่ะนี่ ถ้าเบิ้ลห้าห้าเจ็ดสองสี่สอง ไป ถือว่าทั้งสามแล้ววะ โอ้ย โอ้ยแต่แม่นบ่เบิ่งเนาะ วันนี้บ่ได้เขียนเลขเบิ้ลเบิ้ลให้อีก ป๊าดค่ะเพิ่งจะเห็นนี่นี่ อันนี้ตัวเพิ่นมาเสริมใหม่ดอกเพิ่นตามกระแสมาเฮ็ดหยังคือบ่เอา อันตั้งต้นของเจ้าของรถเจ๊แดงว่านั่นนะ อันนี้อันนี้หวยออกเจ๊แดงจังมาวงเนาะค่ะที่จริงเพิ่นวงหกสี่กับหนึ่งห้าเนาะ อันนี้แม่สี่สองเพิ่งจะเบิ่ง ว้าย เบิ่งวันนี้เบิ่งให้ท่านผู้ชม เออเขียนตัวกันให้บ่บัดนี้ นี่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 เอา เบิ่งซ้ำนี่ก่อนเจ๊แดงเข้าไปเบิ่งว่า ตัวอันกันเพิ่นให้ตัวใดเพิ่นสิเขียนบ่เบิด เพิ่นถือท่านผู้ชมว่าอีกซะ เอา เพิ่นกันอยู่เด้ มีค่ะ มีเจ๊แดงเขียนให้บ่เบิด <laughs> ให้เบิ่งผาดผิดเด้อค่ะ ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นเลขตามเลขตามเก้าห้า เก้าห้า เลขตามบ่เนี่ย บ่แม่นเลขกัน เลขตาม ตามเก้าห้ากับหกห้าค่ะ โอ้ย ตาย มีฮอดสี่สอง เฮ้ย มึงดู เนาะท่านผู้ชม นี่คือเลขตามเพิ่น เพิ่นเจาะเม็ดเดียวค่ะ เพิ่นเจาะเม็ดเดียว เจาะเม็ดเดียวสี่สอง โอ้ยเจ็ดสองเจ็ดสอง นั่นล่ะเว้าแต่เพียงสี่สองเลย เจาะเม็ดเดียวค่ะ อืมเลขตามก็คือเก้าห้าหกห้าค่ะ ว้ายสี่สอง โอ้ย ตาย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  เพิ่นให้สี่สองมาบ่เบิ่งเนาะ อ่ะค่ะ ท่านผู้ชม เจ๊แดงก็เบิ่งประกอบกันกับหวยปู่ จอมปลวกนี่ล่ะ ถึงได้เฮจนจนงวดก่อนเข้าแปดสามแม่นบ่ งวดก่อนแปดสามแม่นบ่ บัดนี้ไปหาปู่จอมปลวกเพิ่นก็ให้สามแปดบัดนี้โอ้ยเจ๊แดงตบมือแปะๆมางวดนี้เจ๊แดงขนคิงลุกเลย ปู่ปู่จอมปลวกเขียนให้นะ เด่นเจ็ดบัดนี้ก็อย่าบอกเด้อว่าสองว่าซั่นนี่เพิ่นคอยเขียนมันบ่ได้เขียนเร็วเด้ เพิ่นคอยเขียน อย่าบอกเด้อว่าสิสองว่าซั่นเด้อพอสองขึ้นมาโอ้ยเจ๊แดงเมื่อยขนคิงลุก ยาบยาบมาตรงกัน นี่คือเพิ่นเขียนมาให้จั่งซี้เด้อค่ะ เพิ่นเขียนมาให้แบบนี้ แบบนี้ ถ้าเป็นไปได้คือห้าเจ็ดสองถ้ามันจากนี้จากสี่แล้วก็จะเป็นห้าเพิ่นว่า เจ๊แดงขอค้านขอค้านแหน่ ขอค้านแหน่ค่ะ เจ๊แดงถ้ามันออกหนีจากเลขดัง เจ๊แดงว่าขอค้านตัวนี้นะ ห้า สองเจ็ด นี่ นี่ เจ๊แดงว่ามันงามมันเคยออกนะ ท่านผู้ชมสิว่าจั่งใด ก็แล้วแต่ กับเจ็ดเจ็ดซั้นแหล้วเพิ่น นะคะ อย่าไปเติมอาจารย์หลายลบทิ้งลบทิ้งลบทิ้ง อย่าไปเก่งกว่าครูบาอาจารย์ มันบ่แม่น เนาะ อย่าเก่งกว่าครูบาอาจารย์บ่ถูกต้อง นะคะ กลับตัวนำทุกตับประตูตัวตั้งแต่สี่เก้ามันยังออกเก้าสี่เนาะเพิ่นให้สี่เก้า มันออกเก้าสี่มีงวดเดียวนั่นล่ะนอกนั้นตรงเบิดค่ะท่านผู้ชม เอองวดนั้นตรงหมดมีสี่เก้านี่แหละที่ตรงที่ที่ออกตัวกลับนั่นนะ อ่า เอาขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณอาจารย์ดีด้วยนะคะ ที่แบ่งปันพวกเรามา ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ประกอบกับเจ้าอื่นๆเนาะค่ะว่ามาตัวใดถ้ามาตรงกันก็ ซื้อบ่ได้ก็บ่ต้องซื้อมันล่ะซื้อตัวใหม่ เนาะค่ะ เอารวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ